สามดอกด้วยครับ พอไป สมบูรณ์แห่งดอก ว่ามีเปรี้ยว
พี่น้อง ใหญ่แห้งแท้
แต่ก็ยังบ่สู่คลิปก่อนเนาะ
ขาเพิ่น
พี่น้องอีกโดนที่เห็ดไข่เนาะ
เบิ่ง
เจ้าถิ่นเพิ่น
ครับ อีแล้วจ้ะ
ตะไคร้
ลูกหน่อยเพิ่นก็ยัง
อยู่แม่ฮ่องสอนเนาะ ก็แดงหลวงเด้อ เออ
กำลังเห็นเพิ่น
หน้าแหล่หน้านวลเป็นฝูงเลยพี่น้อง
เป็นหมู่เลย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี บนยอดดอยให้เก่าเด้อครับผมมื้อนี้ เข้าป่าช่วงบ่ายเนาะแต่ว่าบ่มีแดดเนาะสกิมมื้อนี้เนาะ ครับผมเจอกันช่วงบ่าย
ส่งฝนสิตก
แม่นครับผม
ครึ้มค่ะมื้อนี้
แต่มื้อเช้าตกตลอดเด้ เบิดคืนกับเบิดเช้าเลยมื้อนี้ก็เลยเข้าป่าช่วงบ่ายนะครับผมฝนหยุดก็เลยเข้าป่ากันเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเฮาสิหมานบ่หมานนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไปพี่น้องดูกันเลยอ้าวนี้ จุ่มสวยๆ
กำลังตูมเนาะ
จุ่มเห็ดไข่เนาะ แถวนี้เขาเรียกเห็ดลม
ลม
เห็ดลมเห็ดลม
กำลังตูมเลย จุ่มน้อยก็ยังมี
จุ่มเห็ดไข่ เห็ดไข่หรือว่าเห็ดดาดเห็ดลมเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็ออกหลายเนาะ เห็ดไข่จุ่มงามเลยเนาะ ฝนก็ลงเม็ดเนาะบัดนี้
นี่ดอก
ขึ้นนี่ทั้งเทิง แม่นบ่อู้ดอกบักใหญ่ตัวพุ่นบ่ขาเขาพี่น้อง เบิ่งขาเห็ดไข่
ดันดินขึ้นเนาะ
เอาจูบกัน แต่ฝนเพิ่นเป็นจังซี่ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้องตกๆหยุดๆเนาะ งามเด้ แม่นบ่ล่ะ
ฝนตก
แม่นบ่ ดอยนี้เฮาบ่เคยขึ้นนะครับผม ขึ้นครั้งแรก ฝนตกจ่อย
เฮ็ดนาแลเพิ่นกำลังสิออก
กำลังสิออกเด้นี่ กำลังขึ้นดอยมาฝนก็ตกพี่น้อง จุ่มนิดหน่อยก็มีแสดงว่าเฮ็ดนาแลสิออกเด้นี่
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าถ้าออกออกคักเด้นี่เห็นบ่นี่นี่
สมีและกำลัง
นี่เด้นี่เนี่ย งาม
โอ้ฝน
ฝนตก ฝนตกจ่อยพี่น้อง
นาแล
แป๊บเดียวก็หยุด
นาแลนานวลเนาะดอกหนาๆงามๆเลยจ้ะ
อีก2-3มื้อนาสิออกหลายเนาะ
แม่น
นาแลนเขากำลังขึ้น เดี๋ยวแกงแซ่บ
แซ่บเลย
ซ้ำนี้กำลังงามเลยเนาะ
กำลังงามเลย
กำลังพอดีเลย ซ้ำนี้ได้บ่
ได้ดอกเพิ่นเขียน ของสีนี่ล่ะ
ไข่บาน
ไข่บานเด้อจ้ะ
ได้น้ำดีเนาะเพิ่นเดี๋ยวมงๆเลย
บาน
บานเปื่อยๆ แล้วครับ
ก็ถูกฝนแล้วก็ขี้ดินกระเด็นใส่เนาะ
แม่นครับ สิบ่งามคือแล้งแห้งๆ เนาะ
จ้า
คนหาเห็ดก็จ่มหาแต่ฝนเด้อบัดนี้
นี่ไงดอกโต
อันนี้กินได้เด้อครับผมนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขาเอิ้นว่าลูกนมแมวเด้อครับ มีรสหวานพี่น้อง หวาน ผมชิมเบิ่งแล้วหวาน นี่ครับ สีสันแดงจึ้งๆ เลย กินได้เด้อครับผม
ไข่เขียวค่ะ
เขียว
งามเนาะ ถืกฝน
หน้าแหล่เลย
หน้าแหล่หน้านวล
ดอกใหญ่ดอกน้อยก็มีเนาะ
เพิ่นออกชมพูชมพูค่ะ สีงามๆ เนาะ นี่เอาไปนึ่งเนาะ
เว้ย ถ้าไปลวนนี่งามแท้เด้อพี่น้อง เห็ดตัวนี้เนาะ แต่ว่าเราต้องไป
ลวน
ไปลวกก่อนจะค่อยล้างเด้อครับ เห็ดพวกนี้ ลวกก่อนค่อยล้าง มันสิงาม ดอกนี้งามครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าแหล่หน้านวลเด้อครับผม
หน้าแหล่เด้อจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ดอกหนาๆ เลยนี่
จุ่มเห็ดไข่เด้อครับผม ตะไคร้กำลังจุ่มๆ นี่ครับ นี่เอาไว้เด้อครับตัวนี้ กำลังงามจุ่มนี่ นี่สามดอกเด้อครับ ห่อแบบนี้ข้าวเนาะ ข้าวเดียว ข้าวเดียวเต็มตะกร้าพี่น้อง
จุ่มใหญ่ๆ เลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆ
ดอกนึง
โอ้ สองจุ่ม
ใส่ คือบ่เห็น คือเห็นแต่ดอก โอ้ บ่เห็นตัว เห็นแต่ดอก เห็นแต่ดอกนี้
ขาเขา
ตาบ่ดีเลยเนาะ งามๆ เลย เปิดก่อน เปิดก่อน ถ่ายรูปไปก่อนเนาะ งามปานนี้
ปาด มันจุ่มไหม
งามพี่น้อง จุ่มงามคัก บ่มีที่ติเลยเนาะ เห็ดนี่เนาะ งามๆ พี่น้อง หลังเขียวหย่งเลยเนาะ
กำลังสิบาน
สองดอกใกล้ๆ กัน มักดอกไหนเก็บเลย หน้าแหล่ เนี่ย กำลังงามๆ หน่อยส่ำนี้แหละพี่น้อง ล้วนไปงามเลยครับ
โอ้ย พ้ออีกแล้วจ้ะ
ตะไคร้
ลูกน้อยก็ยังมีอยู่เลยเนี่ย
ลูกน้อยเอาไว้
งามคัก
เดี๋ยว จูมหนึ่ง เข้าช่วงบ่ายกับหมานที่เขาเด้อครับ ละโงก ช่วงนี้เป็นของหายากอะเด้อละโงก
อันนี้คือเก็บตกเนาะ เก็บตก หลงเหลือจ้ะ
หลงเหลือ ครึมๆ เนาะ โอ้ย พูดถ้าฝนตกอีกแล้ว
โอ้ย งามคัก เห็ดไข่เด้อจ้ะ
สามดอก ฝนมาอีกแล้ว
อุ้ย
งามเลย
ไข่ขาว งามคักเนาะ
เพิ่นว่าสิออกอีกโดนอยู่เห็ดไข่เนาะ
เบิ่ง
เจ้าถิ่นเพิ่นว่าพี่น้อง
ลูกน้อยเพิ่นก็ยังมีหลาย
อันนี้ก็เจ้าถิ่นเพิ่นเด้อพี่น้องมาซี้เป้าให้ <laughs> หมายถึงว่าเพิ่นบอกดอยครับ เพิ่นนำทางขึ้นมาเนาะ
เพิ่นส่งมาส่งดอย
เพิ่นส่งมาส่งดอยครับผม เพิ่นมาส่งเพิ่นก็ลงไปคืน ว่าฮักอะ ขึ้นได้ลงได้ละ เฮาฮู้แล้วพี่ เพิ่นมาส่งไว้ สามดอกได้ไหม บิ๊กไซส์ครับผม
พี่น้อง ใหญ่แฮงแท้
แต่ก็ยังบ่สู้คลิปก่อนเนาะ
ขาเพิ่น
พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่เนี่ย อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ฝนตก เย็นดีคัก พุ้นน่ะ เอ้ย
นี่ พี่ ดอกเดียวกับ
จูมนี่ยังคัก สิได้เล่นกับเห็ดไข่อีกหลายมื้ออยู่เด้อพี่น้อง ย่างไปมามาเจอเห็ดกอแดงพี่น้อง
โอ้
บ่ได้สัมผัสกับเราโดนแล้วเด้อเห็ดกอแดงนี่ สัมผัสตั้งแต่อยู่แม่ฮ่องสอนเนาะ กอแดงหลวงเด้อ เออ
กำลังเห็นเพิ่น
ขาเพิ่น
มันก็สิออกแล้วเด้อเนาะ
แม่น เขาออกคู่กันกับเห็ดไข่เลยเห็ดกอแดง
เห็ดไข่
บานเพอเวอร์
มันออก
ฝงตรง
ออกน้ำซอกหินค่ะ แม่นดอกหนึ่งบ่นะ
แม่น ไข่กำลังงาม สิย่างออกไปเรื่อยๆเด้อครับ เพราะว่าเริ่มสิค่ำแล้วเนาะ ฝนนำพี่น้อง เห็ดกระไดพี่น้องหมานอยู่ครับผม
ฝนกระตกค่ะ นี่เลยย่างออกเลยเนาะ
เห็ดเฮากับหมานอยู่เด้อครับ หน้าแหล่หน้านวลเป็นฝูงเลยพี่น้อง
เป็นหมู่เลย มื่นเนาะ
มื่นเขาลื่น เขาถืกฝนแล้วเขาลื่น เห็ดหมู่นี่ เป็นซี่แหละ ถ้าถืกน้ำ
กำลังงาม เห็ดถืกฝนบ่ค่อยงามปานใดเด้อจ้ะ
เบิ่งดอกนี่ไหม อุ้ย งามแฮง เขียวยงเลย
ปาด
สมบูรณ์แฮงดอกนี้ บ่มีแป้วเลย งามคัก แก่แล้วก็มี ว่าสี่ดอก
ซ้อนกันอยู่เนาะ ไข่เด้อจ้ะ ไข่ขา
เอาเลย ดอกหนึ่งบ่ได้
นี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบ่ใหญ่
ลูกเพิ่นก็มี
นี่เห็ดไข่ มาเลย ดอกงามครับผม
ฝนก็รินแสะ
ๆ ตก ตกโลดฝน ก็เห็ดได้ออก หลังแหล่อีหลีเลยนี่เนาะ
นี่แหละม่วงเลยค่ะ
นี่จังซี่
ดอกใหญ่นำ
พวกนี้เขาสิแหล่หลังออกลายๆ เด้อครับ บางทีสิมีเป็นสีเขียวเนาะ ก็เขียว
จุ่มเห็ดไข่ค่ะ ก็สิเป็นหล้าแล้วได้นี่เนาะ
ถืกฝน
ถืกฝนคักโพด เป็นหล้าเอาบ่ได้ โอ้ย ขาสั่น
ๆ เออ งามเนาะ
ขาสั่นๆ
ตันจือลือ จุ่มกำลังงามๆ คือกันครับผม งามๆ ครับ ขาวจูนพูนพี่น้อง
ไข่เขียวค่ะ
มันกำลังเขียวเนาะ
จุ่ม
เห็ดไข่ เห็ดไข่นี่ครับ คือหลังสีเขียวเนาะ ก็เลยเห็ดไข่เนาะ แม่น หลังเพิ่นเขียวๆ ไข่เขียวไข่ขาวเด้อพี่น้อง
เห็ดไข่เด้อจ้ะ หลังเขียวหยงๆ เลยเนาะ จุ่มเพิ่นจ้ะ
กำลังบาน ออกไปทั่วทีปเห็ดไข่เนาะ ออกไปทั่วทีปทั่วเดียนเลย
เป็นด่านนะเพิ่นเนาะ
ไข่บ่อย ได้บ่
ได้บ่
ได้อยู่ เขากินกับใหม่สิ
ฝนตกใส่ละ ดินกระเด็นใส่ เพิ่นบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ดอกเนาะ มีแต่แนวเดียวเลยจ้ะ ทางนี้เพิ่นหลังเขียวดีเนาะ เห็ดไข่เนาะ จูมพี่น้อง งามคัก
ใต้ซอกหินหมู่พี่น้อง มันสิมีจุ่มหนึ่งเทิงๆ เด้ เอาได้บ่ เห็นบ่ แนมไป พุ้น เอาได้บ่
อยู่ในซอก
อยู่ในซอกนี่ พี่ เอาจูมพี่ อ่ะ พอออกแล้ววะเฮาเนาะ เห็ดกันมันหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่เด้อครับมื้อนี้ เข้าบ้านครับผม ค่ำแล้ว ส่วนมากเห็ดไข่เด้อครับ
จ้ะ
หลังเขียวยงเลย หมานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับผม ฝนรินเนาะ <laughs> ฝนรินอยู่เรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด รินอยู่เรื่อยจนเปียกไปแล้วนี่ โตเปียกเด้อครับ
มื้อนี้ฝนเบิดมื้อ
แม่นครับ ฝนมื้อ ฝนแต่มื้อคืนจนว่า แต่ว่ายามเว็นนี่เขาหยุดๆ ตก
ๆ มื้อนี้ก็หมานคือเก่าค่ะ
ครับผม เดี๋ยวมื้อหน้ามาลุยใหม่เนาะ สาวจิมเนาะ
เต็มตาพุ่นเลยเนาะ
ครับผม
มีแต่เห็ดไข่เฮ็ดจ้ะพี่น้อง
ส่วนมากก็เห็ดไข่
ดอกตูมดอกบานเนาะ
เพราะว่าเฮามาใช้เวลาเก็บบ่โดนพี่น้อง ก็เลยได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ถ้ามาแต่เช้า แม่น เห็ดดินกำลังออก ไป เดี๋ยวเข้าบ้านนะครับผม ค่ำแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ